สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ทรงวุฒินะครับซึ่งเป็น ครูเป็นอาจารย์เป็นปูชนียบุคคล ของได้ได้วงการและหนึ่งในวงการนั่นคือวงการวัวชน
ครับผม
ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์จะมาให้สัมผัส ถึงประวัติ ความเป็นมาของวงการวัวชนในยุคตั้งแต่ยุคก่อนๆนู้ยุคปัจจุบันแล้วก็ความรู้ต่างๆแล้วก็ประวัติของ ยอดวัวหลายๆตัวที่อาจารย์ ตั้งสร้างขึ้นมาเอง ปั้นขึ้นมาเองเลี้ยงมาเองแล้วก็ยอดวัวอื่นที่อาจารย์เคยเห็น ก็วันนี้อยากคุยกันแบบกันเองครับได้ไอ้ผมผมผมว่าผมนี่ก็ รอโอกาสนี้มานานแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆในวงการวัวชนไล่คนก็รอโอกาสนี้มางาน ก็ให้อาจารย์ช่วยเล่าดีครับว่า อาจารย์เนี่ยเริ่มนับหนึ่งในวงการวัวชนเนี่ยแบบปันปื้มปันปื้มมั้ง
ครับผม ครับก็เริ่มก็ ตั้งแต่เล็กนะแรกว่าไงไอ้
ครับ
พอเกิดไปถึงก็ รู้จักวัวแล้วคลุกคลีกับวัวแล้ว
ครับ
ครูนี่อยู่บ้านเดิมอยู่อำเภอทิงพระ
ทิ้งปลาครับ
อ่าตำบลกูคุด
ครับ
ที่นั่นก็ชาวบ้านทั้งหมดมีอาชีพสองอย่างคือลงลงเรือลงเล่
ครับ ครับ
ลงเล่ประมงกับทำนาขึ้นโนดขึ้นตาล
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยการทำนาขึ้นโนดขึ้นตาลก็ต้องเลี้ยงวัว
ครับ
กับก ที่บ้านก็เลี้ยงวัวตั้งแต่เด็กๆเนาะเริ่มจากเลี้ยงวัวไว้ที่นา
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็พอที่นาเสร็จ ไอ้ตัวตึกๆก็ก็ยังไม่ลดแต่เขาใจก็ลดนะวัวก็ลด
ครับ
ตัวไหนที่ว่าไม่เป็นวัวชนก็ลดกาเข้ามาชนกันแล้วพอนี้ ก็เรียกว่า เดือนเมษายนนะ
ครับ
วัดว่างวัดว่างวัดว่างอ้าววัดว่าง
วันว่างประเพณีเมื่อมาประเพณีประจำปีแล้วปะนั่นนะครับอาจารย์นะ
อ่ากามาชน
ครับ
นี่นี่มันเป็นที่มาของการจากมาชนนี่แหละ จากเป็นวัวที่ว่าไม่ใช่ตั้งใจเป็นวัววัวชนอะไรกันนะแต่อะไรกันนะแต่มันมีมันมีลักษณะก็ก็ไปหาเลยหลุนพอคน
ครับ ครับ
ขาตัวในนาก็โอเค ตัวในนาก็เก็บไว้ก็ที่นี่จากนาของตำบลนี้ อีกตำบลนู้นก็ก็นาก็ว่างต่างคนต่างว่างกันนะนา
ครับ
ก็ก็มาพบกัน
ครับ
มาพบกันตะลังก็ มันที่อำเภอทิ้งก็ ก็มีบอนขึ้นมาเลย
อ๋อจริงๆมีบอลเนี่ยเป็นบอลวัวชนเฉพาะเลยไหมครับ
บอนคงมีนานนะครับมีบอนมีบอนเลยบอนมาตรฐานเลย
บอลมาตรฐานเลย
ก็บอลของคนดังแต่หลายฟัง
ครับ
หลายคนจะพอพูดถึงกำนันโจรทวนคีรีนก็คือพอของดรใจลง
ครับ อ๋อครับผม
พอของรัฐมนตรีอำนวยพวกนี้รู้ก็เป็นรัฐมนตรีเพ่แต่พอก็เป็นกำนัน
ครับครับ ครับ
คนดังนำตระกูลทวนคีรีนี่เป็นเจ้าของบอน
ครับครับใช่ใช่ใช่ครับอ๋อครับอาจารย์
ที่พอของดรใจลงกำนันโจรนั้น
ครับ
เป็นเพื่อนกับพอครูพอครูเป็นครูใหญ่วัดแหลมวัง
อ๋อครับ ครับ
ก็เป็นคนรุ่นเดียวกัน
ครับ
ก็พอว่าการตั้งคนตั้งชาววัวก็เริ่มไปทีนี้
ครับ
อันมาพัฒนาถึงถามว่า ครูเริ่ม รู้จักวัวหรือคลุกคลีกับวัวก็ตั้งแต่เกิดพอจำความได้อายุตอนอยู่ปอเซียน
ตั้งแต่
มีวัวพอเธอไอ้ตัวแล้ว
อ๋อเป็นวัวชนนี่ใช่ไหมครับ
เป็นวัวชนนะไปซื้อตัวสวยนะ
ครับ ครับ
สวยเหลือกให้เหลือกสวยสวยแต่สวยของเราแต่แรกเราไม่ได้คิดอะไรมากเราเพิ่งมาเรียนรู้ตัวหลังว่าเราอีทำพลือเดี๋ยวไว้ตอนหลังๆนะ
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ เด็กเอิญก็ รอบบานก็อาจจะทำเอิญนะครูรอบบานทิ้งที่ต้องทำอันดับแรกคือไปตัดหญ้า
ครับ เป็นสัญญาครับผมไอ้วัว
ให้วัว ไม่หันวัวอด
<laughs> ครับ
เพราะว่าจะไปโรงเรียน
ครับ
วันเย็นนี้ต้องตาลีตาเลือกไป นัวตาวัวหน้า
ครับ
ตาตำวัวหน้านะบ้านเราว่าวัวหน้าสุดกากะจนกระทั่งว่า
ครับ
โตโตขึ้นก็ไปเรียนหนังสือก็ยังชอบทางไก่ทางวัวก็โอเค
ครับ
แต่จะกลับมาว่า กลับมาว่าเรามาเริ่มต้นตรงไหนดีเริ่มต้นตั้งแต่ว่า วัวเตเล็กหรือว่าลักษณะวัวหรือว่าประเพณีการชนวัว
ครับ
นะ
ครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยที่ครูที่มาที่ไปก็คือว่า คนนัดวันว่างกัน
ครับ
พอวันว่างเทศกับวัวตัวนากับชาวบ้านก็ ชื่นชมกันแล้วนะ
ครับครับยุคนั้นเดี๋ยวผมก็ได้ยุคนั้นวัวตัวไหนครับอาจารย์ดังที่ว่ายุคเล็กๆที่อาจารย์เด็กๆเลยที่ว่าทำบอลที่ว่า
ตอนเด็กเลยนะ พอพอทัดจากนั้นก็เริ่มไปบอล
ครับ
นะเริ่มไปไปบอลไปท่าน้ำของกำนันสอน
ครับ
ที่ทิ้ง ตัวที่ดังที่สุดแล้วสุดยอดที่สุดก็คือไอ้ดำแน่
ลำแน่
ครับเป็นวัวคนออกดุกด่างแต่ว่าเจ้าของก็ว่าเจ้าของมันชื่อแน่
ครับ
เจ้าของมันชื่อนายแน่
อ๋อครับ
ทีนี้คนก็เรียกไอ้ดำแน่
ครับ
คือเรียกชื่อเจ้าของเหมือนกันนะ
อ๋อ ครับครับ
หมายความมันนี่แต่ว่า ชนนี่หมายความตอนกูยังเล็กมากแต่ไปไปไปได้เลยนะไปเลยไปก็พอแล้ว คนนี้จะมาก เหมือนกับเป็นมโหรสพอย่างนะ
ครับครับ
มาก็คนต่างผู้หญิงผู้ชาย
เหมือนงานประจำปีช่วงนั้นเลยนะ
กับกับมากันแล้วก็ เนี่ยวล่ามเอ้ยไอ้ ว่าคลอกเชื่อมเอ้ยอะไร
<laughs> ครับ
ขายดีเขาก็ ดำแน่นี่
อืม
อ่าเขาดีเขาเขาดีพอพอสวยเขาพอสวย
เข้าดีใช่ไหมครับ ครับ
แล้วล้อรูปล้อหางสวยเป็นวัวที่อยู่รูปชอนนะนะจำได้ติดตาเลย
ครับ
ไม่ไม่ไม่แพ้ตัวนี้เลย
ครับ
คือนามานานาใจเคยเอามาแต่ว่านามัด
คือชนทางติงฟ้าอะไรก็ข้ามไปชนที่ทิ้นแต่วันคือไปชนมาไม่แล้ว
ครับ แต่แต่ว่านั้นมัวงามมัวงามดีล้วงวัดนุ่นแต่ก็เดินแล้วนะวัวก็เดินมาจน
ครับครับ
อ่าก็ สุดท้าย ปรัชญา
ครับ
ชีวิต ตัวเก่งสุดท้ายต้องแพ้ตัวที่ใหญ่กว่า
อ่าครับไปเจอตัวใหญ่เลย
ครับ มาเจอตัวใหญ่จบครับ
เพราะว่าตัวเต่ากันไม่มีตัวตัวชนแล้ว
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ครับ
ครับไม่มีแล้วก็สุดท้ายกับนั้นสอนกันเลย เอาไอ้เชยโลโก้เป็นวัวเมื่อก็โก้นะ
ครับ
บูใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่สัก บ้านเราสักสองสามเบอร์
ครับ
แต่พวกในอย่างเดียวไอ้ดำแน่โทษได้แต่สุดท้ายบอกเข้าช่วงกันจริงสู้ไม่ได้เลยมันมันขึ้นไปเราไปเรามันเองขึ้นเค
อ๋อครับครับ
เคไม่ให้ทำอะไรมาเลยสุดท้ายครับ แพ้
ครับ
นั่นคือประวัติดำแน่ตัวสุดยอดตัวหลังยันกับมาเลยข้าวเจ้าเมือง เยอะแยะตามลำดับไปนะ
ครับ
การสุดท้ายก็มา ลืมเข้าสู่ยุคไหมกันหลังจากที่ว่าจนกัน
ครับ
จนกันแบบที่ว่า แต่ละตำบลนั้นมันจะมีตัวดีนะ
ครับครับ
ก็เริ่มมียุคไหมก็คือยุค เริ่ม ตอนนั้นครูจบจบแล้วอยู่ประมาณสามสิบกว่าปี
ครับ
สามสิบกว่าปีมาเป็นครูเลยตอนเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ เบญจมาราชูทิศปัตตานีแล้วย้ายมาตรงราคมนั้นก็เริ่มเป็นบอล บอลทั่วไปเลยนะ
บอลทั่วไปมีไล่ไล่ทีแล้วนั่นแหละครับอาจารย์
อ่าบอลอ่าครับ ครับก็
ยุคนั้นมีบอลในมั่งที่อาจารย์จำได้ครับที่ว่า
ยุคนั้นก็เนี่ย ดังทุกตอนงานรัตภูมิ
อ๋อมารัตภูมิ
ไม่ใช่บอลไหมนะบอลของกำนันลง
ครับครับ
นายนรงค์สวนวิหารเนี่ยรัตภูมิมัดเย้ย
ครับ
บอลดังนะรัตภูมิมัดเย้ย แล้วก็ สงขลา
ครับ
บอลแต่แรกมันไม่ครบตัวอำเภอแต่ตอนหลังนี่ในยุมันมีตัวอำเภอเลยมีละโนดละโนดกระดังกับละโนดเขากระดังมานานเลย
ครับ อ๋อหนูก็ดังมานานเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม ดังมากเลยทำไมแต่แรกกูว่ามากแค่โนด
ครับ
อันนี้
อ๋อ
อัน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 กลับมายุคปัจจุบันเลยครับ
ครับครับ อ๋อใช่พอแล้วตอนนั้นที่อาจารย์พอเริ่มกลับมาจับวงการมวยชนนี้คือปันเผือกับไปเริ่มมาจับวัวตัวไหนได้ปันเผือ
ก็บังเอิญที่ข้างบ้านที่นี่ที่ต้นตูนนี่เขาสร้างบอล เป็นบอลของคุณสนานประอันภาพอ่ะ
ครับ
แกก็สร้างแต่นี้ก็ยัง ชอบอยู่แต่ว่าคงจะเบื่อเบื่อแล้วนะหวานนะ
ครับ
เห็นไหมแต่เป็นผีชายนะแต่บอลมาอยู่แก่บ้านก็เริ่มสร้างไงทีนี้
ครับ
ก็คือมีปัญญาอย่างเราว่าถ้าลงมือทำอะไรต้อง ต้องเลือกที่สุดๆในความรู้สึกของตัวเองว่าถ้าเราเริ่มต้นดีเราก็ได้เปรียบไปครึ่งเลยไม่ไม่ไม่ได้
ครับ อ่าครับครับ
ครูก็ เอาตัวของครูที่เริ่มชนที่ที่ที่สงขลาที่บอลของสงขลาเนี่ย
ครับ
ของคุณสนานนี่ ก็คือไอ้โน้ตกองธรณี
นุชกองธรณีอ๋อนั่นคือวัวที่ว่าอาจารย์พอเริ่มกลับมาเป็นตัวแรกเลย
ครับ เริ่มเริ่มนี้ตัวแรกเลย
ครับครับเป็นวัวที่ไหนครับอาจารย์
ที่โน้ตครับ
สีนุชอ๋อ
คือมาจาก
เป็นนุชวัวดำนุชวัวแดงนุช
นคร โน้ตว่าดำครับ
นุชวัวดำอ๋อครับ
ครับเป็นลูกก้องไอ้ เนี่ยก้องกำเนิดดิษเนี่ยโม่โม่ไอ้นาเคโม่ไอ้เส้นรัก ไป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 ซื้อก็มาสมัยก่อนนั้น
อ๋อครับ
พันห้า
ปัญหา
ครับ
อ๋อ
พันห้า
ราคาวัวยุคนั้นนะ
ครับ
<laughs> โอ้ครับ
ถึงกันนี่ พอหลังจากนั้นก็ อ๋อไม่ใช่พนาซื้อมาเมื่อนา
มือหน้า
อ่าเมื่อนา
ครับ
พอจำได้ว่าพอนากลางหนึ่งพอลงเวียนนั้นยายข้อเรือห้าหมื่นเลย
อ๋อบอลโรงเรียน
อ่าพอจนนาของแกเลย
ครับครับครับ
นายพาณิชย์แก
ครับ
อันนั้นซึ่งกันนี่ เอ่อหลังจากนั้นก็ มีไอ้นำทรัพย์ก็คือนะไอ้เก็บทรัพย์
น้ำซับ ครับ
ตัดมาสุดท้ายก็ที่ยังมีชีวิตตอนนี้ก็คือไอ้โนตใจเฉลิมพลไอ้หลวงมี
อ๋อลูกนี้ครับครับ
ก็หลวงมีอันตัวแรกที่เป็นอัจฉริยะเดี๋ยวจะหลักราพิเศษของพวกนี้นะ
ครับ
แล้วก็เป็นยาทอง
เป็นยาทองอ๋อตัวนี้นะครับพี่ว่านี่ครับ
เนี่ยก็คือหัวมันนะพวกเว้นเนี่ยไอ้นี่จนหยิบซาบน
ครับ
เบียร์ทองตุ๊กตาทอง
ครับ
สุดท้ายก็มาจุดปัจจุบันนะ
ครับ
อินทรีเล็ก
เป็นทีแรก
ไอ้ไผ่ซิง
ไฟซิ่งไฟเย็น
ไฟเย็นสามตัวนี้
ครับ
ลงจากบัลลังก์
แต่ก็เป็นตำนานของวงการวัวชนนะครับนะ
ไม่แพ้เป็นตำนานครับผมเพราะว่าเหตุผล
ในการกล่าวถึงไม่มีใครไม่รู้จัก
เหตุผลอ่าที่เลี้ยงเหล็กเดียวว่าตัวเก่งตัวดี สุดท้ายแพ้ตัวใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นสามตัวนี้เริ่มจะไม่มีครูแล้ว
ครับ
ถ้าอย่างชนเลยแพ้ครับไม่จะนานนะ
ครับ
ฟังให้ดี ไม่ได้เดี๋ยวว่าคุยไปถ้าชนเลยแพ้ครับเพราะตัวใหญ่แพ้
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นตัดสินใจว่า ให้ให้มันลงจาก บัลลังก์นักสู้แบบราชาว่านะ
ครับ
คนอย่างคิดตึก
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็อย่างท้ามไฟเย็นไปไหนยันไฟเย็นบรรพือจะไปทิ้งบรรพือ
ครับ
อินทรีเล็กบรรพือ
ครับ
เราครูตัดสินใจเลิกในขณะที่มันยังสมบูรณ์แบบครับ
ครับ
ไม่ผูกล่าภาษาเราไม่ผูกล่าคือยังโอเค
ครับ
พร้อมที่จะสู้ได้แต่ว่าเราอย่าชน
ครับ
เราอย่าชนมัน
ผมไม่งั้นเพราะว่าเราไปเคียงไปเลยตัวเต่าๆแม่แล้วเปลี่ยนแย่งตัวใหญ่แบบพี่แต่ยานในเล็กกว่าด้านบ้านเรานะ
ครับ บางที่ไม่ได้แก่เลย ครับ ไม่ได้แก่เลย
ครับ
ไม่ได้แก่เลยไม่ว่า เอ่อไม่ได้แก่เลยไม่ว่า สั่งโยดลาวครบเครื่องเลย
ครับ
และบางตัวก็นั้นเอาข้าวมานี่ครูมันจะแรงดีกว่าเอาไม่เอาก็ไม่เอาที่แล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ทีนี้ถ้าเราเริ่มมองวัวเป็นวัววิเศษ
ครับ
หลายคนนะเจ้าของวัวนี่อยากจะคว้างนั้น
ครับครับ
โลกโลกละล้านนะเมื่อไรคิดว่าวัวเราเป็นวัววิเศษแพ้ใครไม่ได้เก่งมากนี่
ครับ
เมื่อนั้นเขาจะแพ้
อืมครับอาจารย์
เพราะวัวดีไม่ทิ้นวัวดีแต่มันเกิดมาปีงยิงยุคปัจจุบันนี่โอ้โห
มัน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 ครับ อย่างอู้กับนะอาจารย์มาดุนไม่ทันกันเม็ด
ทันกันเม็ดแล้วไม่ความพอวัวตัวทุดยอดแต่เล็กก็ไม่ร่มนะ
ครับ
แต่เล็กก็ไม่ร่ม
อ๋อ
ก็ร่มแต่โมเขาแต่เนี่ย
ครับครับ
อืมแม่เอ้ยอะไรร่มมาสักตัวในยุคก็เรียนน้ำเชื่อมาแล้ว
ครับ
ก็เก็บไว้ในทั้งยัง
มันมันครับอาจารย์
ไม่มีตัวไหนไม่ได้ไม่มีพอวัวทุกทุกปัจจุบันนี้อนาคตนี้วงการนี้มาครับว่ากล้องดีเจอกันจะในตัว
มันกับจนกันเองแน่นอนลุงตัวเดียวกันพอนำเจือ <laughs>
เออแน่นอน ครับแน่นอนครับผม
ครับ ซึ่งเนี่ยผมมีตามอาจารย์อะไรเลย
ครับผม
อ่าอ๋ออาจารย์ซึ่งยุคอาจารย์อยู่นั้นที่ว่ายุคยุคแต่ก่อนเนี่ยเวลาเคียงวัวมันเหมือนสมัยนี้ไหมครับอาจารย์ เวลาไปเคียงวัวมันเหมือนกันใช่ไหม
คล้ายกัน แต่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นก้องเรื่องความเก่งคนแต่เล็กนะเพราะว่าวัว
ครับ
มันไม่ได้ เหมือนเหมือนเอาเอาบานบานกู้เตะทิ้งกันนะเจ้าว่า
ครับ
เตะม่วงงามตัวนี้ดี
ครับ
เตะกูคุดตัวนี้ดีเตะอ่าดีล้วงตัวนี้ดีอะไรปะเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมานัดมาเปรียบกันนะ
ครับ
นิดหน่อยเขาก็ย่อมเพราะว่าเขาเอาเพราะเตเล็กฮัดมันไม่ใช่ฮัดมันเดี๋ยวนี้ที่เขาคือเพราะว่าเตเล็กพัตเตอร์ไม่มี
ครับเออถ้าพอเตอร์ไม่มีทำไมก่อนแล้วก็โซมมันแบบเรืออาจารย์
พัตเตอร์ไม่มีครับเขาใช้นั้นครับ เขาใช้ ผ้า
ครับ
เขาฉีกเขาฉีกผ้าเลยก็เขาไปชุบไปนั่นแปลงมันนั้น
ครับ
เทคนเตเล็กเวลาเขาใส่เสื้อ รีดเสื้อไป
อ๋อไอ้เข่งๆไอ้ตึงๆนะอาจารย์ครับ
อ่า อ่าถึงเขาพอถึงเขามาพัน
ครับ
ถึงมันแข็งไง
ครับ
พันก่อนเลย ก่อนวางกันพันก่อน
ครับอ๋อ
พันก่อนแต่มันก็ช่วยได้ไม่มากแต่ก็ช่วยได้
ครับ
ถึงบางตัวพอไปว่างนี่เห็นไหมถ้าว่าทุกตัวเพื่อนเท่งพอเท่งเอาว่างนี่หลักครับได้ไอ้
ครับ
ก็เลยเขาไม่ค่อยฮัด
อืม
ส่วนใหญ่ก็โดยมันเก่งโดยตัวมันเองไง
ครับ
อันนี้
อ๋อ
เพราะว่าเวลาจำได้ของครูเวลาพอไปว่างที่กับเขาเขาเขาผายเขาชายผ้าเนี่ย
ครับ
ปลาปลามาถึงฉุบแปงอะไรกับปั่นปั่นถึงมันแห้งกลางคืนนะ
ครับ
พอมันก็ช่วยได้แต่บางทีมันก็รุด
ครับ
มันไม่เหมือนปัตเตอร์ นั่นนั่นนั่นของเดเล็ก
อ๋อคงแต่เด็กใช่ไหมครับ
ถึงกับเขาก็เปรียบปกตินะครับ มาเคี่ยงกันเท้ากันจนแต่ส่วนใหญ่เขาก็อ่าคือเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ เท้ากันไม้เข้ากันกันไม้แล้วปะนั้นนะครับนะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาว่า
อืม
จากที่หมู่บ้านกันมั้งไงนะก็มึงอ่าเพราะมันเป็นอ่าเวลามันมาก็มากัน
อ๋อจนเหมือนหมู่บ้านนี้กับหมู่นี้มาจนไงแล้วปะนั้นนะ
คือนักเลงแต่แรกคือนักเลง เล่นเฉพาะของหมู่บ้านนะของว่ากันในทีมมากัน
ครับครับ มืดกว่ามัวดินเนี่ยนะคือยกกันมาเม็ดนี่ครับนะ
ก็นั่นนะ อ่านะนั่นนะแต่ตอนหลังนี่มันก็เริ่มเป็นอาชีพขึ้น
อ่าครับเป็นอาชีพ
อ่าของการชนวัวนี้กลายเป็นว่า มีเดิมพันมากมาย
อ่าครับครับ
ระดับหลักล้านขึ้นไปในยุคเขาเลยต้อง โมเล่นก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันเลยแล้วท่านทีเลยเหลือหมู่บ้านหรือค้าอะไรว่าค้าไม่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 นั่นแหละ
ครับครับ ครับ
เขาจะเอาตัวเดียวเขาวิเคราะห์เลยว่าตัวนี้โอเคครับผม
อ๋อครับ
ครับผม
ถ้าสมัยก่อนจะได้ว่าถ้าว่าเคียงตัวเท้ากันเดี๋ยวถ้าเข้าสัญญาไม่สมัยก่อนไม่มีต่อเข้าที่เลยอาจารย์
ไม่มีครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหม
มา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  มามาแต่แรกเน้นดูนะวัวตัวดีๆถ้าเขาขุบพักอะไรก็
สมัยคือเข้าเข้าพื้นเข้าปานนั้นเลย เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ครับ
ก็จะไหวอยู่บ้านถ้าเขารักมากแล้วเขาส่งกาย
ครับ
เพราะว่าการต่อเขาเพิ่งมามีไม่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 กี่ปีนี่ครับ
ครับ
อันนี้แต่ว่าสุดท้ายว่าแบบนี้ดีกว่าเถอะแต่เขาเพราะว่าวัวตัวดี
อ๋อ
อย่างใดชน
ครับ
อย่างใดชนกับบางก็เมื่อของครู ไฟเย็นนี่ถ้าเป็นว่าแดกไม่ได้ชนครับ
ครับ
เพราะว่ามันท่อปลอง
อ๋อ ออมถอบลอง
เด็กเอียดเอียดนะ
ครับ
มันท่อปลองจนทางว่าปลายคอมันถึงเลือดนะ
ครับ
มันจะไม่มีแก้วเข้าเลยครับ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นมันชนครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายนี้
อ๋อ
ต่อเขาตลอดครับ
ต่อเข้าตลอดใช่ไหมครับ
ต่อเขาตลอด อ่าเนี่ยซึ่งมวยอินทีเล็กมวยปลายทิ้งนี่ก็ต่อแล้วแต่คู่ต่อสู้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าคู่ต่อสู้
คืออันนั้นเข้าเดิมก็ได้แต่ว่าถ้าว่าบางที่
เขาเดิมก็ได้เขา ถ้าเขาเผื่อนดีก็ เราต่ออ่า
เราต่อตะกี้ใช่ไหมครับเผื่อไม่เรียบเรียบ
อ่าครับผม ครับผม
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้นี่ทำไมเขาจะเร่งเพราะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือชนในหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านใกล้เคียงมันก็ไม่เหมือนสมัยนี้กามจังหวัดกามน้ำกามเขากัน
อ่า อืม แต่แรกมันไม่มีรถเลย
ครับ
รถถูกไหมเวลาไปอยู่บอนเขาก็จูงไหม
ครับ
ซึ่งมันโอกาสที่จะมาชน ไกลๆมันไม่มี
ครับ
แต่ว่าไกลสุดก็คือแถวบ้านทู่จากติ่งกับไปโนด
อ๋อไปโนด
เขาเดินไปเลยเขาเดินไปว่างถึงเป็นวันนะเนี่ย
อ๋อเดินไป แต่ถ้าไปโกนไปอยู่บนไหมกับอาจารย์ทุกบุตรว่าทิ้งไปชนโนนะ
อ่าไปเลยไปไปก็ไปอยู่บ้านญาติ
อ๋อไปอยู่บ้านเพื่อนเจ้านู้นเลยปะนั่นนะครับ
บ้านพี่น้องบ้านญาติปะนั่นเนี่ยแม่นมันมันไปไม่ทันเนี่ย
อ๋อเอาไปอยู่เหมือนกัน
อยู่กับอยู่
อ๋อแต่ว่าเดินไปเวลาไป
แต่ แต่ไม่ใช่กอกเฉาเลยไม่นะ
ครับ
คือ เรามีผักพวกปะเนี้ยอ่าอ่ามีญาติก็เราจักปะเนี่ยครับครับอันนี้
ไม่ปักพวกมีญาติอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับก็ไปอยู่ที่บ้านก็ไว้ปะนั่นใช่ไหมครับแล้วแต่ก่อนไปอยู่คือที่มาวันยี่สิบวันเหมือนทำไมนี่ไหมครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ที่ว่ายี่สิบวันเนี่ยเขาเรียกว่าบางตัวออกเท
อ๋อ ออกตีไหม
ออกเท
ครับ
แต่ออกเทนี่ก็ไปไม่กี่วันบางตัวมันไม่ออกเท อ่ามันไม่ออกเทนี่ต้องไปอยู่นาน
อ๋อ ครับ
นั่นแหละ
อ๋อให้มันอยู่ให้มันชินให้มันลงตีนะ
ลำบากคนแต่แรกจนว่าต้องใจรักจริงๆนี่เน้นดูนะ
ครับ
อันนี้
อ๋อ
<laughs> อันนี้
อ๋อเนี่ยทำไมก่อนทำไมนี่มันทำไมก่อนพูดถึงต้องใจความพยายามสูงนะนะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องรักกันจริงนะทำไมก่อนไม่รักจริงนี่เหนื่อยนี่ก็เดิน
ต้องรักจริง อืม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 
แต่ทำไมก่อนนี่ ผมได้ไหมอาจารย์ครับเขาแต่งวัวมันทำไมนี่ไม่ต้องมีเดินทุกเจ้าต้องพา
เออไม่เท่าไรครับ
อาบน้ำไม่ใช่ไหม
แต่
ไม่ต้องทำเป็นกิจทุกวันนะไม่นี่ใช่ไหม
พาเที่ยวไปเดินแต่ว่าคือคนเขาเลี้ยงกันไปตามแบบไม่ถึงกับอาชีพ
อ๋อครับ
กึ่งสมัครกึ่งสมัครเล่น
อ่าครับครับครับ
ก็ก็ว่าพวกกูดีก็พอถึงหน้าหน้าก็ไทยก่อนเลย
ครับ
ไทยเทสพอไทยเทสก็พอเลิกหน้าหน้าก็มาแต่งไม่ได้เลยไปกินให้กินหญ้าตัดหญ้าให้กินอะไรปะเนี่ย นั่นไง
อ๋อ
ก็ตอนหลังก็เริ่มพอก้นมันเริ่ม ทันจะไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตัวเดียวดีเขาก็เริ่มไม่ไทยเลย
ครับ
เขาเขาไม่ไทยเขาเขาเก็บไว้ชนอย่างเดียวแต่ว่าคือมันไม่ได้ชนเป็น
อ๋อ ครับ
เป็น เป็นประจำเหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมว่าเดือนรอบนี้ไปก็กันไม่แต่คือแล้วแต่
ครับ ครับ แล้วแต่มาก
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเทศกาลมันก็แต่มันก็พัฒนาไปไง
เหมือนที่เขาว่างนี่เดี๋ยวบอกว่าเดือดทริปจนเทศกาลสงกรานต์เลยประมาณนั้นครับอาจารย์นะ
อ่า อ่าอ่านั่นนะ มันก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยเริ่มพัฒนาไปเรื่อยว่า จากที่ว่าเริ่มคนเริ่มสนใจก็เอาไปเปรียบกันที่บอลแต่ว่าเนี่ยบอลกลางบอลใหญ่เนี่ย
ครับ
มันแต่แรกของครูตัวตัวแรกเลยของพอนะแต่ว่ารุ่นในลำแน่ โนดกัน เสือลงเวหา
ครับ
กันสุดยอดเป็นวัวที่ว่าออกเทน
ครับ
แต่ก็ที่คือมันเป็นวัวมุกนัก
อ๋อมุกนัก
มุกนักคาดเป็นประจำเลยครับ
ครับ
ว่าเชือกแต่ก็ทำกับไปนั่นโนดเลย ว่าใหญ่โน้ตนะ
ใหญ่นูดอ๋อ
ก็มาควันนะ
ครับครับ
อ่านะใหญ่โน้ตไม่อยู่
ไม่อยู่
ครับแล้วก็มันไปเที่ยวท่อก็ถึงสุดท้ายพอก็ให้ ให้ให้ญาติแก
ครับ
หนังครั้งเขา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 ไปอยู่ตรงกลาง
ครับ
เอามาให้นาใจที่ตรงกลางมาจนบอลตรงกลางเลยตอนนั้นบอลตรงกลางเหลือเมียนะ
ครับ
เหลือเมีย
อ๋อ
อ่าไม่ใช่เหลือมีก็อาจจะมีนานเดี๋ยวเราเด็กเราไม่รู้ว่าก็มีไหมแต่ว่าตอนนั้นครูอายุสักเอาเจ็ดปี
ครับ
อ่า
อ๋อ
พวกครูมาอยู่ตรงกลางตัวเจอลองเวียเทเวียคือมันคาด
อ๋อ ครับอ๋อ
มันคาดแต่ถึงเดี๋ยวฮะ
ครับ
<laughs> ถึงโน้ตลังแดงแล้วถึงก็เรียกลองอ่า
อ๋อโน้ตลักแดง ครับ
โน้ตโน้ตโน้ตที่ที่หลังมันนะ
ครับครับ
ดีดีมากทางแต้งทางใจมาก อันนี้ถึงเวลาอีชักนี่สองสามคนเนาะ
อ๋อ <laughs> ช่วยกันดึงครับนะบอยวัวมุกนัก
ครับมันเป็นว่ามุกนักครับอันนั้นอันนั้นประวัติ
อ๋อครับ อ๋อ
ที่มาก้องก้องยุคแรกๆครับ
ยุคเล็กๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งเดียวที่ว่าอาจารย์เล่าให้ฟังว่า พออาจารย์มารับราชการตรงนี้ทำที่ว่าเดี๋ยวที่ชื่อนูดอะไรนะที่อาจารย์เหลือมนั้นมาเลี้ยงที่ว่าก้อง
อ๋อกองตัวนี้
นดกองธรณี
ครับผม
อันนั้นคือ อาจารย์ต้นที่ไปเลือกตัวนี้อาจารย์มันตัวนี้มันมันงามมันล่อลูกควันมันสวยมันเรือตัวนี้
มัน มันล้อกับล้อคือคือคือตอนไปฟลุกกัน
ครับ
มันเป็นโรยทั่วเลียน
ไปลุยทวนเรียน
อ่าทั่วเลียนครับ
อ๋อ
ก็เลยถึงกับครูไปอ้าวว่าเริ่มเริ่มเริ่มชอบวัว
ครับ
ก็ชอบอยู่แล้วนะแต่ว่าไปอ้ากับบังเอิญไปเจอพอดี
ครับ ครับ
บางทีมันเป็นวัฒนะของคนกันนะระหว่างคนกับวัวนี่
ครับ
กาบังเอิญว่ามันยืนถึงกับ ลิงมันนะ บอกลิงมันนั้น
ครับ
บวม
อ๋อบัว
มันไม่ตกไรบวมบวมปนี้เลยถึงเจ้ามัน กลัว
ครับ
เขากลัววัวก็เป็นไรเป็นนั้นเขาก็เลยคาย
ครับ
แต่ยิงก็คงไม่คล้ายกันเพราะว่าถ้าเลือดมันดีมาก
ครับครับ
ตั้งครูครูไม่กลัวกลัว เราเรียนหนังสือมาแล้วนี่บอกลิงมันนี่นะหลักร้ายไม่กลัว กับคุณเชื่อไปเมื่อหน้า
ครับ
อันนั้นมางช่วย
อ๋อ
ร่างกายดีใจจังแต่สุดท้ายมันก็แพ้แพ้แพ้ยอดแบจนกับไอ้ นำผูหัดใหญ่ตัวดังหัดใหญ่
ครับ
นำผูนี่โม่ไอ้นี่อยู่โม่ไอ้ควันโม่อยู่ตัวนี้ก็หม้อพรม
ครับก็มาปลอม
หม้อพรมดังตัวนี้
อ๋
ดังโลกก็
อ
โลกมันถ้าเลือดนำพูยังมีเยอะแยะ
ครับ
ที่ดังอยู่ตัวนี้
อ๋อ
ถ้าเลือดก็นำพูนำพูนี่มัน
เป็นวัวที่ไรอาจารย์
หลังชาติ
หลังชาติ
ครับ
อ๋อหลังชาติน้ำปู
เดินเทบอลรัตภูมิ
ครับ
ยุคนั้น จนกลางอาเมือง
จนกลางอามื่น
ครับ
ชนชนที่บอลได้มั้งครับอาจารย์ตัวนั้น
ไอ้กองตอนนี้อ่ะ
อาจารย์ป้า ครับ
จนดับใจนะหมาก
จนนำใจหมากใช่ไหม
ไอ้จนจนตรงกล้าบอลบอลตรงกล้าหมาก
ตรงกลาง ครับครับ
แล้วก็ออกไปนั้นมันตก ก็หลังก็ไปบอลคุณทองจนไล่ไล่ครับ
เนินคุ้มทองตีอาใหญ่นะ
ไม่ไม่ไม่คุณทองคุณทองของจ่าเอียดเท
อ๋อ
เทคุณทองนี่
ครับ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 
อ่าอันอยู่กัน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ วัวอ๋อนั่นคือที่พออาจารย์เริ่มมีเวลาก็มาได้ไหมกุ๊กกี้มาก็คือตัวแรกเลยใช่ไหมที่ว่าได้เริ่มมัน
อ่าครับผม อ่านะ มามาตอนนี้ ที่ดังพร้อมๆกันนู้น ห้องห้องพี่ชายคู่ที่สตูลมาเนี่ย
ครับ
ไอ้เก็บทรัพย์กับไอ้นำทรัพย์
เก็บสับ อ๋อนำสับ
ครับพูดถึงว่าชุดชุดชุดเบอร์ของภาคใต้ตัวแรกก็คือไอ้นำทรัพย์เนี่ย
นำสับเป็นวัว
แดงแทง
แดงใช่ไหมครับ แดง
แทงคางนัก
ครับ
แต่วันจะชนอยู่ที่สตูลหมากหรือชนหมาก
ครับ
คือเริ่มประวัติศาสตร์ว่าชนระดับเป็นล้านนี่ก็ถ้าว่าของครูเนี่ยครูแรก
ไอ
ชนชนกับขาล่มที่ รัตภูมิ
ครับ
ข้างเจ็ดล้าน
โอ้ ปีโบโซ่ได้ได้ครับอาจารย์ตอนนั้น
อืมแล้วก็อยู่แต่ได้ที่ที่ว่าปีนั่นจนกันคือหมายความ
เดี๋ยวนะอาจารย์เดี๋ยวเชื่อได้นะเก็บสับ
กายคารม
ชื่อเก็บสับอย่ามาคงคงคงปีกู
ข้องครูกันเฉยนำทรัพย์
นำสับเป็นวัวที่ได้ครับอาจารย์
ครับ สีแดง
เป็นวัวที่แดงแดงนำสับ
ครับ ครับ
อ๋อชื่อแดงนำสับเลยใช่ไหม
ควันใจคนจนองค์เล็บ
อ๋อ
อ่า
อ๋อถึงอ๋อคือที่น่าจะเป็นคูลาเล็กๆเลยของยุคก็คือที่ไปชนกับไปการุมการุมนี่เป็นวัวที่ได้ครับ
ก็อยู่กันนะ วัววัวสูงสูงของ วัวดำครับโนด
โนด
ออกออกโนดโนดแก้มลูกดังนะครูก็
ครับครับครับ
แต่ว่าคือวัวดำ
ครับเป็นวัวของของนคร
ก็กูเล็กตะกี้แต่ว่า ของครูมาไม่เต็มก็เล็ก
ครับ
มาจนกันทีละตะพุ่ม
ครับ
อ่านะถึงคารมนี้
อ๋อ
กลับไปถึงตาย
เอากลับไปถึงตายเลยนะแกชุนนะ
ครับถึงหนังสือพิมพ์ลงไทยรัฐอ่ะ
อ๋อ
หนังสือพิมพ์ลงไทยรัฐว่า แล้วถ้าว่าเราเล่นก็ไม่ดีแล้วไปนั่นนะถึงยังไม่มี
ครับ ชุนกันนานไหมครับอาจารย์มันนะ
สิบแปดนาทีมีคลิปอยู่ทุกวันนี้ครับประมาณไอ้น้ำรับสายไปก็
สิบแปดนาที
ยังไม่ได้แต่ว่าเทปเทป
ประมาณผมว่าประมาณสักยี่สิบปีได้นะ
อ่าแต่เทปเทปการชนนี้ รู้สึกยังมีที่คุณประเดิม
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ประเดิม
ครับรู้สึกยังมีด้วยแต่ว่าเมื่อในไอ้ไอ้เก็บครับชนกับไอ้นักร้องนะ ที่ความนู่มีความซ้อทวนผักดีของไอ้เจ้าการทุพงศ์
อ๋อครับครับครับ
ของไอ้ผมนี่ผมจะไปเอาวัวเขามาเล่นผมผมชอบใช่
ครับ อ๋อครับครับอาจารย์
อันนั้นผมก็แท้
ครับครับ
ครับผม